สวัสดีครับอยู่กับช่องปีชาฟาร์มครับ ครับมือนี้สิพามาส้ม รถไถนะครับ มารีวิวขายนะครับ ครับสภาพกันเดิมๆเลยเหรอครับ สภาพ แห้งๆเลยครับเดิมๆเลยครับสภาพดีครับ
ภาพดี
แห้งๆเดิมๆครับ โค้งสยามนะครับ NC131 ครับ ครับผม ครับ
ได้ดีเบิด
เบิ่งรอบคันครับดีเบิดครับ
อันบ่ได้ล่าง <laughs> พร้อมใส่งานว่าจะไป
ครับผม
อ้าวว่านะ
สภาพเดิมๆเลยเหรอครับ ครับเดี๋ยวมาถามเจ้าของรถนะครับว่า ราคาสิตั้งไว้อยู่เท่าใดนะครับ
18,000
ครับ18,000 บาทนะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้ป่ะครับ
ต่อรองได้
ครับผมต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ <laughs> สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ เดี๋ยวจะทิมเบอร์โทรไว้ให้ใน ใต้คลิปนะครับว่า เบอร์โทรตัวใดนะครับ
082
082นะครับ
315
315
2132
2132นะครับ ครับอุปกรณ์สิได้อหย่างแดครับ
เอาได้ฐานได้คาด
โอ้อุปกรณ์พร้อมใส่งานเลยนะครับพร้อ
ใส่งานได้ อันใดดีบัด
ม ลงหน้าเลยนะครับ ได้
ล้อยางแน่นนั่นได้
ฐาน ขาดนะครับ
มีคาดมี
ล้อยางนั่นนะครับ ครับผู้ใดสนใจนะครับโทรมาตามเบอร์โทรที่ ให้ไว้เมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวสีลงไว้ในใต้คลิปให้อีกรอบนึงนะครับ เดิมๆเลยแหละครับพร้อมใส่งานครับ
เอาไปใส่เลย
สภาพเดิมๆเลยครับบ่มีซึมบ่มีเยิ่มนะครับ
อีกอย่างมึง
เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ
โจ
สำหรับสายเกษตรนะครับเอาไปทำให้ทำหน้าให้หมอกให้มั่นนะครับ ยังดีๆอยู่ครับจิ๊บๆครับ โค้งบ่เคยแกะเคยซ่อมนะครับเครื่องกับว่าไม่เคยแกะนะครับ
เครื่องก็ไม่เยอะเลย
เครื่องมันไม่เยิ่มเลยนะครับ
โอ้พัน
กิ๊บหลายนะครับ
อ๋อบ่ได้สอบได้เลย ล่อแร่บ่
นะครับ เดี๋ยวเลยนะครับเนี่ยครับ อุปกรณ์นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ
อันนี้ของออกจากร้าน
รถอยู่บ้านดงยวด ตำบลนาข่า อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ
คูโบต้าเลยแหละ
ครับ ปิดคลิป
ครับผมขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายช่วงท่อนสุดท้ายครับ ไม่มีปัญหานะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ปรีชาฟาร์มด้วยครับ สวัสดีครับ